ฤกษ์งามยามดี เราก็คงจะต้อง โอะใครอะหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับหวัดดีครับเธอ โอ้หวัดดีจ้าก็คือเหตุผลที่ฉันอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่อะไรเลย What เขาเป็น Japanese girl เหรอ Hey I am Thai นะ แบบ I don't know Japanese อะ <laughs> Japanese language I I don't อะ I can I cannot <laughs> เออเรื่องของเรื่องก็คืออยู่โอ้ใจเย็นเธอใจเย็น เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า เรานั้นได้คิดจะมาขยายกิจการซูเปอร์มาร์เก็ตของเรามินิมาร์ทสิ เอาใหม่ ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เป็นมินิมาร์ทนะคะทุกคน เราก็จะมาทำธุรกิจใหม่ที่นี่การแหมที่นี่มีคู่แข่งเยอะมากเลยนะสิ ดูนั่น โอ้โห ทางด้านนู้น โอ้โหร้านนั้นร้านนั้นจัดเต็มมากร้านนั้นจัดเต็มสุดๆแล้วแต่เจ้ากล่องของขวัญนี่คืออะไรอะ่ะ ไปดูได้ไหมอะ่ะ The Light Like the game and use code to unlock reward เฮ้ย เอา เอาดิ เอาดิ ได้เลย ได้เลย Like game ปั๊บ แล้วก็ now you have a new code นี่ป่ะ use the code สามสิบ เค like เจอ นี่ไง enter ว้าได้ตังค์ฉันร่ำรวยเงินทอง โอเค ได้โค้ดมาละ เราก็มาเริ่มกิจการมินิมาร์ทของเราเลยดีกว่านะคะนี่ตรงนี้คืออะไร แปดร้อย โอ้ เคาน์เตอร์มาละ เคาน์เตอร์มาก่อนเลย ไม่มีของใดๆ ดิฉันสร้างเคาน์เตอร์ก่อนเลยค่ะ ตรงนี้คือ tomato นี่คือ เอ้า อัปเกรด อัปเกรดเลยเหรอ ยัง ต้องปลูก ต้องปลูกเองด้วย เฮ้ย เธอนี่มันที่มินิมาร์ทของเรานั้นขายผักที่ปลูกเอง ออริแกนิกสุดๆ โอ้ นั่น คุณลูกค้าหรือเปล่าคะ สักครู่นะคะ ดิฉันเอาเอาของมาเติมแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้ารับไปเลยใช่ไหมคะอุ้ยแต่แล้วคุณลูกค้ามาอีกแล้ว โอ้แต่แล้วแต่แล้ว เออมามาค่ะ มาค่ะ เอาคิดตังค์อะค่ะ คิดตังค์โอเคค่ะ เดี๋ยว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 ดิฉันดิฉันขอเก็บ ขอเก็บ tomato ก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ เอาไปค่ะ คุณลูกค้า โอ้โห คุณลูกค้ามาไม่ขาดสาย ดิฉันคิดว่าดิฉันคงจะต้องรวยในเร็ววันนี้ ใจเย็นๆเด้อสูใจเย็นเด้อ ไป go เดี๋ยวเดี๋ยวมาคิดตังค์แล้วค่ะ มาคิดตังค์แล้วค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ Thank you very much ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ เก็บรัวๆ จังหวะนี้ เอามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ คิดตังค่ะ คิดตัง คุณลูกค้าด้านนั้น อ่าค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ที่มินิมาร์ทของเรานั้นมีสิ่งที่เรียกว่าผักคุณภาพ ให้ท่านได้รับประทานกันนะคะ เชิญเลยค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีแค่มะเขือเทศสองต้นก็ตามนะคะ แล้วดิฉันเผลอวิ่งไปเหยียบอัปเกรดด้วยค่ะ <laughs> นี่มาของเรามีชื่อว่าอะไรก่อน พี โฟร์ Mini Mart รินเป็นอะไรคิดตังนะคะ คิดตังนะคะ ไปค่ะ มาค่ะ เชิญคิดตังค่ะ เชิญค่ะ พอเราเปิดร้าน ก็อย่า ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะลูกค้าก็มาไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวเชียว มีแววว่าจะร่ำรวยนะฮะ <laughs> ดวงของคุณบอกว่าคุณจะรวย ว่าซ่าน เฮ้ย ลูกค้ามาไม่หยุดเลยเฮ้ย ขายดีจริงๆ คนคนนี้ เอ้ยโผเผลอแป๊บเดียวลูกค้าเต็มร้านเลย ขออภัยด้วยค่ะ มาค่ะ เชิญค่ะ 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 ค่ะจ่ายตังค์ได้เลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ very good ค่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมลูกค้าหน้าเหมือนเดิมเลยอะ <laughs> นี่เขามาเป็นแบบเซต เซตแบบครอบครัวหรือเปล่าเนี่ยฮะ แบบซื้อคนละสามคนละสาม นี่รับเงินรับเงิน โอ้โห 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 รวย รวยมากจังหวะนี้ นี่ เราได้ไข่ไก่มาแล้ว โอ้ ปาด ตรงนั้น สี่พันสอง ฉันต้องหาเงินให้ได้ สี่พันสอง เหรอนี่ ได้เลย ไม่หวั่น เอาคุณลูกค้ารีบมาซื้อเลย ดิฉันจะได้ขยายกิจการของดิฉันต่อ โอ้ย ทำงานไม่หยุด ทำงานไม่หยุด บอกเลยว่ามีดวงรวยนะฮะ <laughs> อ๋อ สักครู่นะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าคิดเงินใช่ไหมคะ นี่จ้า เชิญจ้า ขอบคุณจ้า thank you จ้า หยิบได้เลยค่ะ หยิบได้เลยค่ะ จ่ายตังค่ะ เร็วๆเลยค่ะ เฮ้ย นี่เรา โอ้โห ไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพนี้ ภาพที่ฉันเติมของเต็มชั้น โอ้โห เลิศมาก สวยงาม ดูดี เอาไปคิดตังคุณลูกค้าก่อน เดี๋ยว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 นี่เราถือว่าเรารู้สึกว่าเราเอาชนะคุณลูกค้าได้ คุณลูกค้าที่วิ่งเข้ามาซื้ออย่างไม่ขาดสาย แต่ดิฉันก็สามารถเติม อ่า ผลิตภัณฑ์ของทางร้านได้จนเต็มชั้นนะฮะ <laughs> ภูมิใจอะไรขนาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย เขามาช่วยเหรอ ว้า เธอมาช่วยเหรอ ขอบคุณนะ Japanese girl thank you thank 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 you thank you เยี่ยมเลย Good job เราก็ใกล้จะได้ปลดล็อกอ่าเขาเรียกว่าอะไรไข่แมนบอ อ่ะเขาทำไมเขาพิมพ์เป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะ I don't know อ่ะ I cannot น่ะ I can speak Japan น่ะ I cannot speak Japan โอ้เขาถือได้เยอะมากเลยอ่ะ ยอดเลย เธอเธอเราจ้างมาทำงานร้านเราดีไหม <laughs> เฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะปลดล็อกเจ้านี่ได้แล้วหรือเปล่า นี่เอาไปเลยเร็ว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 ตืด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 เรียบร้อย เราต้องเอา เอามะเขือเทศมาให้เจ้าไก่กินใช่ไหม อ่ะอ่ะอ่ะเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยเจ้าไก่ เราเดี๋ยวเราคิดตังก่อน เอ้ยอย่าพึ่งดิใจเย็น ไข่ไข่เพิ่งออกเองเนี่ยโถคุณลูกค้าอย่ารีบได้บ่ เอาเอาไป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 อ่ะอ่ะ โอ้คุณลูกค้ารีบจังเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้าคิดตังก่อน ไปไปคุณลูกค้าไป ไปค่ะ go go อะไรอะไปแล้วเหรอเธอขอบคุณนะขอบคุณนะ Japanese girl เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้า ไปซื้อมะเขือเทศก่อนดิ โอ้ยโต รีบแทะ ไปเอาไปเลย แหมพอ พอได้ไข่แล้วลืม เอ้ยพอได้พอได้ไข่แล้วลืมมะเขือเทศเลยนะเออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้รีบแท้ แหมดวงคนมันจะรวยมันก็อย่างเงี้ยแหละนะเศรษฐีใหม่ อืมรับทรัพย์รับทรัพย์อิ่มเอม เอาไปไปเอาไปเลยไปเจ้าไก่กินเยอะๆนะรีบไข่ด้วย <laughs> รีบไข่ด้วย คนมารอซื้อบานเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไว้เราแอบไปดูคู่แข่งบ้างดีกว่าว่าคู่แข่งเขาธุรกิจเป็นยังไงบ้าง โอ้ดูเหมือนว่ามะเขือเทศบนชั้นชั้นขายก็ใกล้หมดละ เยี่ยมกูดกูดขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะเฮ้ยมันเพลินดีเหมือนกันนะเนี่ยแหม เออเออเออรับตังก่อนรับตังก่อน นี่ ไปเลยค่ะคุณลูกค้าเต็มที่ค่ะขอบคุณค่ะ จ่ายเยอะๆเลยค่ะแต่ค่อยๆมาซื้อก็ได้นะคะ <laughs> ไม่ต้องรีบค่ะทางร้านเราผลิตสินค้าไม่ทันเลยค่ะ <laughs> ไก่เบ่งไข่จะหน้าดำหน้าแดงเลยค่ะคุณลูกค้ารู้หรือเปล่า ใช้แรงงานไก่อย่างแรงอย่างหนัก เฮ้ยมะเขือเทศจะหมดแล้วสักครู่สักครู่ใจเย็นใจเย็น คิดตังเหรอคิดตังอ่ะมาคิดตังคิดตังเฮ้ยอันนี้อันนี้ซื้อได้ยังอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงคุณลูกค้าแป๊บนึง กำลังกำลังกำลังจะขยายร้านแป๊บนึงโอ้อะไรอ่ะ เหมือนจะขายอะไรสักอย่างหนึ่งได้เพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังยังแปลไม่ออกเดี๋ยวก่อน เย่แล้วเย่แล้ว ดูเหมือนว่ามะเขือเทศใกล้จะหมด ไม่นะ โอ้โหซื้ออะไรเยอะแยะเนี่ยคุณลูกค้า โอ้ยเริ่มเมื่อยแล้วเนี่ยเมื่อย <laughs> เหนื่อยแล้วอ่ะคุณลูกค้าแหมขยันมาซื้อจังเลยของที่บ้านหมดไวจังเลยค่ะแล้วทำไมคุณลูกค้าวนอยู่แค่หน้าเดิม หน้าเหมือนเดิมเลยคุณลูกค้า โอ้ย นี่เราก็ไม่ว่างไปดูคนข้างเคียงเลยดิเนี่ยไปไม่ว่างไปสอดแนม สดสอดแนมสดศัตรูเบย เรียกว่าศัตรูไม่ได้ดิเรียกว่าคู่แข่งทางการค้าดีกว่า <laughs> โอ้โหซื้อเยอะมากคุณลูกค้าซื้อเยอะมาก โอ้โห ซื้ออะไรขนาดนี้ โอ้ยเหนื่อยเมื่อไหร่เราจะจ้างพนักงานช่วยเหลือได้แล้วเนี่ยฮะ วิ่ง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 คุณลูกค้าเราก่อนครับ นี่เดี๋ยวเราแอบไปดูของ ร้านคู่แข่งบ้างดีกว่าร้านนี้อ้าว ดูเหมือนว่าร้านนี้จะเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะเปลี่ยนกิจการเป็นเจ้าของคนใหม่นะไม่ค่อยรุ่งเรืองเท่าไหร่ยังไม่ยังไม่ค่อยรุ่งเรืองทางด้านนี้เป็นไง โอ้ทางด้านนี้ก็คงจะพอๆกับเราเปิดมาได้พอๆกับเรานะนะแล้วร้านนั้นล่ะเป็นยังไงบ้าง โอ้ ร้านนี้ก็ดูขายดีดีนะโอ้โหทางร้านนี้มีขายข้าวโพดด้วยอ่ะเขาขายสิ่งที่เราไม่มีด้วยแฮะเอาละมาสอดแนมมาสอดแนมพอมาสอดแนม ตรงนั้นมีเครื่องอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอ่าน่าจะเป็นเครื่องที่เรากำลังจะซื้อเร็วๆนี้ เอาละละ เรารีบกลับไปดูร้านเราเลยดีกว่าลูกค้าเยอะแล้วบ้างป่านนี้กลับมาแล้วค่ะคุณลูกค้า โอ้คุณลูกค้าต้องการไข่ ไข่ไก่ เอาไปเลยค่ะคุณลูกค้ามา ไป อ่าไก่กินเยอะกินเยอะอ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดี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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราขยายตรงนี้ได้แล้วนี่นี่เราสามารถทำเครื่องนี้ได้นี่มาเลยเร็วๆเลย ปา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 เลย เยอะ ต้องเอามะเขือเทศมาใส่แล้วเนี่ยโอ้แต่ละแต่ละแต่แล้วเฮ้ยฉันควรจะเปิดรับสมัครคนช่วยงานสักทีนะ มันจะไม่ทันอะไรเด้อ คิดตังครับคิดตังครับไปเลยครับ very good ครับ นี่นี่คือเครื่องทำแยม แยมมะเขือเทศจริงๆมันน่าจะเป็นซอสมะเขือเทศนะแต่ว่าขวดมันเหมือนแยมมากกว่าทางร้านของเราใส่ใจผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะปลูกเองทุกลูกนะ ไม่มีสารเคมีรับประทานแล้วสุขภาพดีแน่นอนค่ะ <laughs> ลิ้นเป็นอร่อยอ่ะอ่ะ เอาไปเลยลูกคุณลูกค้าลองผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราวันนี้เชิญเชิญชมเชิญชิม รวยแน่ รวยเละได้ด้วย มะเขือเทศโอ้โหซื้อเยอะมากคุณลูกค้าดูดิว้าว ว่าคุณลูกค้าจะอยากได้ไข่ไก่นะแป๊บนึงแป๊บนึงไก่ของเรากำลังเบ่งให้อยู่ <laughs> เบ่งสดๆจากตูดไก่ถึงมือท่าน โอ้ทางด้านนี้คุณลูกค้าต้องการแยม มะเขือเทศ <laughs> โอ้โหร่ำรวยเงินทองรับทรัพย์ อุตส่าห์เศรษฐีใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม ขอบคุณค่ะ เอาล่ะสำหรับการสร้างเริ่มต้นที่จะเป็นเศรษฐีใหม่ของเราด้วยการสร้างมินิมาร์ทแบบออร์แกนิกธรรมชาติปลูกด้วยตนเองด้วยมือฉันเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานี่ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จได้ดีเพราะว่าลูกค้าเข้าเยอะเวอร์เวอร์ ลูกค้าเข้าเยอะเวอร์จะทำไม่ทันแล้วเจ้าค่ะเดี๋ยวดิฉันจะอาจจะต้องจ้างพนักงานใครสนใจสมัครมาทำงานที่มินิมาร์ทของ RegalB ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะ สำหรับวันนี้ต้องต้องรีบไปละคุณลูกค้าเรียกแล้ว คิดตังคิดตัง